นี่อยู่กับน้อยเหมือนเดิมครับ น้อยนครหลวงเวียงจันทน์ ยังอยู่กับที่เดิมครับ ขนต้นมังคุด
ต้นมังคุด ต้นมังคุด
นี่ครับ ผู้ชายที่รักอิสระครับผม ชายโสดรักอิสระครับ กับตอนเช้าครับผม หนึ่งต้นครับ จัดหนัก โดยน้อยนครหลวงเวียงจันทน์ บรรยากาศตอนเช้าครับผม ครับ ชายแท้ผู้รักอิสระครับ บรรยากาศของเราตอนเช้าครับ ได้สวนทุเรียน โค่นต้นมังคุดออกครับ บังทุเรียนครับ การทำงานของเขา เขาไม่อยากพูดเลย เขามีคนแข็งแรงครับ นี่ครับ ไม่ใช่การแสดงนะครับ นี่เอาจริงแล้วครับ เมื่อวานต่อท่อไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เขาแก่อยู่ครับ
เลยไม่กล้าวะ
เลยไม่กล้าครับ นี่เถ้าแก่ไม่อยู่แล้ว เขาจัดหนักเลยครับ เดี๋ยวเขาก็นั่งให้เถ้าแก่ดูครับ เถ้าแก่ไม่อยู่ครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดาผู้ชายคนนี้ครับ โอ้โห แรงข้าวเหนียวครับ
พอเนาะ
เอา หลายปานนี้ก็จะพอตัว <laughs> เอาไปบ่ได้แล้วเนาะ โอ้โห นี่ครับ ดูเขาก่อนเขาสตาร์ทรถนะพี่น้อง นี่ครับ ผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนใครครับ ทำไม่เก่งกินทำไม่ได้นะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับนู่นครับ ไปนู่นแล้ว แล้วก็ร่วงตรงไหนไม่รู้นะครับ พี่น้อง ยังไง นั่งไงครับ ไปแล้วครับ เอาไปทิ้งครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย